สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผม ขอ นำพระเครื่องนะครับ ที่มีการจัดสร้างแล้วก็หลวงพ่อกวยมีการไปปลุกเสกนอกวัดนะครับ ก็มีการจัดสร้างที่วัดเขาพองชัยนาท มีหลวงพ่อชื้น หลวงพ่อกวย หลวงพ่อเชื้อท่านร่วมเสกด้วยนะครับ ในครั้งนี้นะครับในการจัดสร้างก็เพื่อที่จะหาทุน ในการก่อสร้างพระอุโบสถนะครับ วัดเขาพอง โดย ได้มีการจัดสร้างพระเครื่อง 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีเหรียญสมเด็จบรมครูหลวงพ่อกบครับ ปี 18 แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับ จัดสร้าง 2518 เหมือนกัน แล้วก็ยังมีพระผงว่าน 108 อริยธัมโม ซึ่งเป็นรุ่นแรกนะครับ ก็จัดสร้างมีพระเครื่อง 3 รุ่นในพิธีนี้นะครับ ก็มีการเขาเรียกว่ารวบรวมพระเกจิอาจารย์สายชัยนาทนะครับ ร่วมเสก พระส่วนใหญ่จะนะครับที่มีการพบเจอกันนะครับ สภาพ จะเหมือนกับว่าผ่านการใช้งานนะครับ เสียส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกบ หลวงพ่อโอภาสีนะครับ เพราะว่าปี 2500 เนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านนะครับ ได้รับแจก ก็จะเขาเรียกว่าผูกเชือกขึ้นคอทันทีเลยนะครับ โดยสมัยก่อนผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ โดยเวลาที่เรามีการ ทำกิจกรรมต่างๆนะเหื่อใครมันจะออกนะครับ หน้าเหรียญสภาพเหรียญเนี่ยจะถูกเขาเรียกว่า เซาะจนแบบ สภาพแบบสึกไปเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าอยู่มาถึงปัจจุบันเนี่ยเหรียญจะมีราคามากนะครับ พอสมควร แต่ด้วยการเวลาทำให้เหรียญเนี่ยที่เราจะพบสภาพสวยๆเนี่ยอย่างที่ทุกๆคนได้เห็นเนี่ยจะหาได้น้อยมากนะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับของการจัดสร้างและปลุกเสกครั้งนี้นะครับ ก็คือวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2518 ซึ่งตรงกับขึ้น 9 ค่ำเดือน 10 เวลา 19.10 นาฬิกาที่ศาลาการประเรียนนะครับ บนเขาพองนะครับ ก็จะมีพระเกจิสายชัยนาทนะครับ อย่าง หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตาราม หลวงพ่อเชื้อ วัดใหม่บำเพ็ญบุญครับ หลวงพ่อกล่อมวัดเขาแก้ว หลวงพ่อประเทืองครับ วัดโพธาราม หลวงพ่อจวน วัดหนองสุ่ม หลวงพ่อพุธวัดศรีวิชัยวัฒนารามครับ แล้วก็หลวงพ่อชม วัดอินทาราม แล้วก็หลวงพ่อชื้นนะครับ ก็มีการจัดสร้างปลุกเสกกัน เขาเรียกว่าปลุกเสกกันจนกระทั่งแบบว่า ทั้งคืนเขาจนไฟลุกนะครับผม ส่วน พุทธคุณนะครับของพระเครื่องชุดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า ดีทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดนะครับ เมตตามหานิยมครับ แล้วก็ในเรื่องของโภคทรัพย์ สำหรับ พระผงว่าน108 อริยธัมโมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดจริงๆที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนนะครับ ถือว่า เป็นสุดยอดของมวลสารนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ผู้ที่บูชาติดตัวนะครับ โดยลูกศิษย์เนี่ย เขามีการ ให้ชื่อว่ารุ่นพิเศษ ซึ่งออกแบบโดยนายช่างยิ้มยอดเมืองนะครับ มีการผสมมวลสารมงคลมากมายครับ อย่างเช่น ผงสมเด็จวัดระฆังครับ ผงสมเด็จบางขุนพรหมครับ ผงพระกุของสมเด็จปีลัน ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราชนะครับ ผงตรีนิสิงเห ผงพุทธคุณ แล้วก็เกสรว่าน108ครับ กิ่งไม้โพ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ไม้ขนุน ไม้แก่นจันทร์ กาฝากรักซ้อนนะครับ ดินเขาสารพัดดี ดินแร่กุวัดเขาธรรมมูล กาฝากมะยม ไม้ชัยพฤกษ์ กาลปพฤกษ์นะครับ ราชพฤกษ์เกษา ชานหมาก แล้วก็จีวรของหลวงพ่อชื้น มีของหลวงปู่แหวนด้วยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อโอภาสีด้วย แล้วก็หลวงพ่อทรัพย์ครับ เป็นสุดยอดมวลสาร บางทีเราบูชานะครับ สมเด็จพระสมเด็จก็จะเป็นของวัดระฆังหรือวัดบางขุนพรหมแต่ทั้งนี้ได้มีการนำมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จโตท่านนะครับ มารวมอยู่ใน พระผงว่าน108 อริยธัมโมครับ ถือว่าเป็นสุดยอดของพระผงรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ทุกๆคนเนี่ย ได้เห็นรูปที่ผมนำมาลงอันนี้ต้องขออนุญาตพี่ๆที่เป็นเจ้าของ พระด้วยนะครับ ทางผมเองก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้นำมาเพื่อเป็นการซื้อขายนะครับ แต่นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่มีความสนใจบูชาวัตถุมงคลเนี่ยได้เห็นนะครับ เผื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีอยู่บนหิ้งพระหรือในกล่องที่มีการสะสมเป็น ตกทอดมาจากปู่ย่าตายายนะครับ เพื่อที่จะได้นำมาบูชาพุทธคุณติดตัวเพื่อปกป้องคุ้มครองดูแลนะครับ เวลาเดินทางไปไหนมาไหน หรือว่าจะอาราธนาเป็นสิริมงคลในเรื่องของการค้าการขายการเจรจาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ หลวงพ่อชื้นนะครับอริยธัมโมเนี่ยนะครับ วัดเขาพองนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าวัดปฐมเทศนาอารันว วาสีนะครับถ้าออกเสียงผิดผมขอประทานโทษด้วยที่อำเภอเมืองชัยนาทนะครับซึ่งเป็นพระเกจิผู้สร้างตำนานฟ้าผ่าไม่ตายปืนยิงไม่ระคายอันลือลั่นนะครับเป็นศิษย์ของสมเด็จพระบรมครูหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาครับอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีปรมาจารย์กสิณไฟนะครับและเป็นศิษย์ผู้น้องของ หลวงพ่อโอภาสีอาสม บางมดครับผม ฝั่งธนบุรีสุดยอดเกจิอาจารย์นะครับท่านมรณะเมื่อปี 2521 หลังมรณภาพไปนะครับ เป็นที่ฮือฮามากเพราะว่าเกศาของท่านเนี่ยกลายเป็นพระธาตุนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นพิธีที่ดีที่สุดที่เกจิอาจารย์สายชัยนาทนะครับได้มาเขาเรียกว่าร่วมพิธีปลุกเสก และวันที่ทำพิธีปลุกเสกวันอาทิตย์ที่ 14เนี่ยนะครับที่ศาลาการประเรียนหลังใหม่หลังใหญ่ของบนเขาพองเนี่ย ก็มีการอัญเชิญดวง จิตสมเด็จพระบรมครู หลวงพ่อกบนะครับแล้วก็หลวงพ่อโอภาสีและเหล่าทวยเทพเนี่ยมาเป็นสักขีพยานอวยพรในพิธีดังกล่าวนะครับจนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่ชีที่ พบเจอหลวงพ่อกบ ท่านมาร่วมพิธีด้วยนะครับ หลวงพ่อชื้นนะครับผมอดีตพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญานะครับจนได้รับการขนานนามจากหมู่ลูกศิษย์ว่าเทพเจ้าแห่งเขาพองนะครับด้วยท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในศิษย์ผู้สืบสายพุทธาคมจากหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาครับแล้วก็ อดีตพระเกจินะครับท่านเป็นอดีตพระเกจิผู้แก่กล้าในเรื่องของ เตโชกสิณเป็นอันดับต้นๆของ เมืองไทย ครับสำหรับเตโชกสิณเนี่ยนะครับก็คืออธิษฐานให้เกิดเป็นเพลิงเผาผลาญหรือให้เกิดแสงสว่างได้นะครับทำแสงสว่างเนี่ยให้เกิดแก่ จักษุญาณนะครับสามารถเห็นภาพต่างๆในที่ไกลได้คล้ายกับมีตาทิพย์นะครับทำให้เกิดความร้อนใน ทุกสถานที่ได้ เมื่ออากาศหนาวสามารถทำให้เกิดความอบอุ่นได้นะครับที่ผมเคยได้ยินมาก็จะเห็นก็จะมีหลวงปู่สวงนะครับที่ท่านมีกสิณเวลาเอาของมาให้เรามาให้เนี่ยเสื้อผ้าเงินทองท่านก็จะโยนใส่กองไฟทั้งหมด มีหลวงพ่อทบนะครับท่านเป็นเกจิรูปหนึ่งที่สำเร็จกสิณ10กสิณมีอยู่10นะครับแต่กสิณที่ หลวงพ่อทบเนี่ยท่านชอบมากนำมาใช้ปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านส่วนมากเลยนะครับ ก็คือกสิณไฟหรือที่เรียกว่าเตโชกสิณ ท่านจะชอบกสิณไฟมากที่สุด จึงใช้กสิณไฟนี่แหละครับในการสร้างวัตถุมงคล วัตถุมงคลของหลวงพ่อทบเนี่ยจึงเน้นหนักไปในเรื่องของคงกระพันชาตรีนะครับ ผู้สำเร็จกสิณไฟเนี่ยจะได้อภิญญาวิเศษในการมองเห็นก็คือตาทิพย์การเพ่งเทียนจน เรียกว่าสำเร็จกสิณไฟ นะครับ จนใน บั้นปลายพรรษาของหลวงพ่อทบท่านนะครับ ก็ได้เสียดวงตาไปหนึ่งข้าง แล้วก็มีหมอประจำตัวของท่านก็มีลงความเห็นว่าน่าจะมาจากสาเหตุนี้แหละครับ อันนี้ก็มีการลงบันทึกเอาไว้ในข้อมูลนะครับ ก็สามารถที่จะค้นหากันได้ ก็ต้องขอบคุณทุกๆข้อมูลที่ นำมาบอกกล่าวตรงนี้ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ เมื่อปี 2554 นะครับ ก็พระอธิการพุทธนะครับ ทิตสีโล เจ้าอาวาสวัดเขาพองนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์รับใช้ใกล้ชิดกับหลวงพ่อชื้อเนี่ยมากที่สุดตั้งแต่สมัยท่านเป็นสามเณรนะครับ ท่านก็มีการเล่าให้ฟังว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เจตนาการสร้างเนี่ยถือว่าดีมาก ทำพิธีปลุกเสกในปี 2518 มีพระเกจิอาจารย์มากมายครับ เท่าที่ท่านจำได้ก็จะมีหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม หลวงพ่อเชื้อนะครับ หลวงพ่อกวย หลวงพ่อพุธวัดศรีวิชัย ที่เหลือก็ท่านก็บอกว่าท่านจำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันผ่านมานานมาก สมัยก่อนนะครับ ไม่ค่อยมีคนสนใจ วัตถุมงคล นะครับ รุ่นนี้ เพราะถือว่าอาจจะ คนสมัยก่อนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่อง เหมือนกับสมัยปัจจุบันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีการมาสอบถามหากันเยอะมาก ซึ่งทางวัดเองท่านก็บอกว่าไม่มีเหลือที่จะให้บูชาแล้วนะครับ เพราะว่าคนที่นำไปบูชาติดตัวเนี่ยนะครับ พบเจอประสบการณ์ครับกับตัวเองกับญาติพี่น้องนะครับ มีการบอกกล่าว มีการเล่ากันต่อๆจนวัตถุมงคลเนี่ยไม่มีให้บูชาที่วัดแล้วนะครับ แล้วเข้าใจว่าจำนวนการสร้างเนี่ยสร้างไม่เยอะครับ สร้างเพียงแค่ต้องการจะนำทุนมา พัฒนาวัดแค่นั้นเอง พระอธิการพุทธนะครับ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยไม่มีวัตถุมงคลของ รุ่นนี้นะครับเพราะว่าท่าน ไม่ทัน สำหรับการ บูชาการแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับแต่ว่าท่านเนี่ยมีเกศาของหลวงพ่อชื้นครับเวลาที่มีการปรงผมให้กับหลวงพ่อสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการเก็บเกศาของท่านเอาไว้ครับเพราะเป็นของครูบาอาจารย์เนี่ย เก็บไว้เยอะมากใส่ขวดโหลนะครับเก็บไว้พอท่านหลวงพ่อชื้นเนี่ยมรณภาพไปเนี่ยไม่นานครับปรากฏว่า เส้นเกศาของท่านเนี่ยนะครับก็กลายเป็นพระธาตุ ใสเหมือนแก้วครับผมซึ่งแสดงว่าทำให้แบบทุกคนแปลกใจมาก พอแม่ชีและญาติโยมรู้เข้านะครับก็มาขอแบ่งเอาไปบูชานะครับจนทุกวันนี้ ท่านบอกเลยว่าไม่มีเหลือแม้แต่เส้นเดียวที่วัดนะครับ สำหรับพระผงรุ่นนี้นะครับเท่าที่พบเห็นเนี่ยจะมีด้วยกัน4สีนะครับได้แก่สีแดงก็คือสีชานหมากสีน้ำตาลปึกพวกนี้จะแก่ผงว่านครับแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนออกโซนขาวหน่อยจะแก่ผงพุทธคุณสำหรับสีดำเนี่ยก็จะไปทางด้านของใบลานนะครับใครมีไว้บูชาถือว่ามีบุญและมีวาสนาเป็นสิริมงคลกับชีวิตตัวเองครับแล้วก็เป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะครับมากๆเขาเรียกว่าพุทธคุณนี้ครอบจักรวาลครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพัน บารมีเมตตามหานิยมโภคทรัพย์ทุกอย่างล้วนแต่ ผู้ที่ บูชานะครับจะอธิษฐานบอกกล่าวครูบาอาจารย์นะครับขอบุญบารมีขอพุทธคุณจากวัตถุมงคลพระเครื่องเนี่ยนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วรุ่นนี้นะครับยิ่งมีเรียกว่าผงชำรุดแตกหักของสมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จบางขุนพรหมซึ่งถือว่าณปัจจุบันเนี่ยหาได้ยากมากๆครับและเป็นที่ต้องการของ นักสะสมพระมากๆนะครับผสมมวลสารลงไปในนี้ด้วยยิ่งเพิ่มความขลังเป็นทวีคูณครับเพราะทุกคนก็รู้แล้วว่า สมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางขุนพรหมนะครับสมเด็จวัดเกศชัยโยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสุดยอดของ พระเครื่องที่หลายๆคนเนี่ยรวมทั้งตัวผมเองเนี่ยนะครับใฝ่ฝันมากว่าชีวิตหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีไว้บูชาติดตัวสักหนึ่งองค์เนี่ย ก็ถือว่าไม่ต้อง เขาเรียกว่าบูชาองค์อื่นเนี่ยแล้วอะครับนะครับแต่มันโอกาสที่มันจะหาได้เนี่ยมันยากเพราะเนื่องจากว่า หลายๆท่านนะครับมีความสนใจเรื่องของพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับต่างคนต่างก็ที่จะ หาไว้บูชาเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลที่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างไว้เนี่ยก็จะเป็นแค่จำนวนหนึ่งแต่คนที่มีความสนใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหาพระเครื่องหรือวัตถุมงคลอย่างอื่นที่มีการผสมมวลสารของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้นะครับเข้าไปใน วัตถุมงคลของพระเครื่องนะครับเพื่อที่จะได้นำมาบูชาพุทธคุณอย่างที่ผมบอกทุกๆคนไปนะครับลองดูนะครับผมว่า สวยนะครับแล้วก็เชื่อว่า ปี 2500 มาเนี่ยบางทีเนี่ย แต่ละบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีนะครับต้องมีเพราะว่าบางทีเนี่ยของเนี่ย เหมือนกับกระจายไปทั่วทุกจังหวัดน่ะสมัยก่อนคนชอบไปทำบุญก็จะมีการเหมารถไปนะครับไปทำบุญวัดนี้บ้างชัยนาทไปหลายวัดเลยไปอยุธยาบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จะได้รับแจกวัตถุมงคลมาไว้ที่บ้านพอวันหนึ่งนะครับกาลเวลามัน เปลี่ยนไปหลายคนมีการย้ายบ้านหลายคนมีการไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับไปพบเจอตามแผงพระบ้างนะครับมีการให้มาบ้างแต่บางครั้งเนี่ยเราไม่ทราบครับว่าที่ไปที่มาของพระเครื่องหรือ วัตถุมงคลเนี้ยมายังไงบ้างนะครับใครเป็นคนจัดสร้างหรือว่ามีพระเกจิอาจารย์ท่านไหนมาร่วมปลุกเสกบ้าง ถือว่าเป็นวัตถุมงคล รุ่นหนึ่งที่หลวงพ่อกวยท่านได้มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับแล้วก็ปลุกเสกกันเขาเรียกว่า ขออนุญาตทั้งวันทั้งคืนจนเขาเรียกว่าไฟลุกเลยนะครับจนเป็นที่มาของ เขาเรียกว่า ความขลังของรุ่นนี้ครับ ผมก็ขออนุญาตนำวัตถุมงคลรุ่นนี้มาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รับทราบกันนะครับเผื่อว่าอย่างบ้านท่านไหนมีหรือว่าบางทีไปเจอตามแผงพระต่างๆเนี่ย รีบเก็บเลยครับเพราะผมก็เพิ่งทราบพร้อมๆกับทุกๆคนนี่แหละว่ามีมวลสารต่างๆมากมายนะครับแล้วเหรียญเองก็มีหลวงพ่อกบซึ่งถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ศึกษาประวัติท่านคร่าวๆเนี่ยคล้ายๆกับหลวงปู่สวงเลยนะครับแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อโอภาสีซึ่งเป็นศิษย์เดียวกับหลวงพ่อชื้นครับ นะครับเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกบ เหรียญ หลวงพ่อโอภาสีทุกรุ่นนะครับบอกเลยว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูงมากๆครับ น่าบูชาติดตัวเป็นอย่างมากเลยเช่นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับถือว่าเป็น เหรียญยอดนิยมอันดับต้นๆทั้งนี้ทำไมถึงได้รับความนิยมครับ เหรียญของหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยเขาบอกว่าใครที่บูชาติดตัวจะประสบความสำเร็จในเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับ ยิ่งถ้าเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยจะนิยมกันมากเพราะมีการเล่ามีการล่ำลือกันว่า เหรียญหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยช่วยเรื่อง การค้าการขายนะครับรวมถึงแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี เป็นเหรียญพระเครื่องยอดนิยมอันดับต้นๆเลยรุ่นแรกๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมีได้นะครับแต่ว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ย นะครับ แล้วก็การปลุกเสกในรุ่นที่ผมนำมาให้พี่ๆทุกคนได้รู้จักกันเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ เช่าหาบูชารุ่นนี้ได้ครับเหมือนกันนะครับบูชาพุทธคุณแล้วก็ วันที่มีการปลุกเสกเนี่ยก็ได้มีการ อัญเชิญดวงจิตของหลวงพ่อกบหลวงพ่อโอภาสีมาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็ อำนวยเรื่องของอวยพรนะครับ เข้าไปในพิธีด้วยครับผมตามที่มีการลงบันทึกเอาไว้ หลวงพ่อกบท่านนะครับเป็นใครมาจากไหนเนี่ยไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้นะครับ เคยมีคนถามท่านท่านจะตอบว่ากูไม่มีอดีตกูมีแต่ปัจจุบันและอนาคตนะครับใครถามถึงอายุท่านก็จะตอบว่ากูจำไม่ได้แล้วก็ไม่ยอมพูดอะไรเลยคนใกล้ชิดนะครับคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเล่าว่าหลวงพ่อกบเนี่ยท่านเป็นพระธุดงค์นะครับรูปร่างสูงใหญ่ผิวขาวนะครับน่าจะมีเชื้อสายจีนท่านเดินเท้าเปล่ามานะครับแล้วก็ มาทางแม่น้ำน้อยหรือทางตะวันออกของบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนี่แหละครับมีท่าทีประหลาดคล้ายๆกับผมขออนุญาตนะครับเหมือนหลวงปู่สวงเลยผมอาจลองศึกษาประวัติท่านนะครับไม่เหมือนพระทั่วไปชาวบ้านพบครั้งแรกในสภาพเหมือนกับ นุ่งผมจีวรเก่าๆแบกไม้ คานหาบกระบุงเปล่าๆเนี่ยมา2ใบนะครับแล้วก็ มีคนทักว่าหลวงพ่อหาบอะไรนะครับ ท่านก็ตอบว่ากูก็หาบ มาใส่เงินใส่ทองเว้ยแล้วก็เดินดุ่มๆไปนะครับเข้าไปพักในวัดเขาสาธิกา ชาวบ้านทราบก็มา ถวายนะครับ อาหารแล้วก็มาดูแลนะครับมาพูดคุยมาอะไรอยู่กับท่าน แล้วก็เรื่องราวของหลวงพ่อกบเนี่ยยังมีอีกมากนะครับเอาไว้ผมไว้ทำคลิปแล้วกันแต่ว่าด้วยความที่ท่าน เป็น บรมครูที่เขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านถือว่าเป็นครูคนแรกที่มีการสอนเรื่องวิปัสสนากรรมฐานนะครับหรือว่าสอนอะไรต่างๆชาวบ้านก็เลยยกให้ท่านเนี่ยเป็นบรมครูในการที่เหมือนกับเป็นครูคนแรกนี่แหละนะครับแล้วก็ชื่อที่มาของหลวงพ่อกบนะครับก็คือ หลวงพ่อกบเนี่ยท่านไม่เคยบอกชื่อใคร วันหนึ่งฝนตกหนักมากนะครับ ฟ้าผ่าเสียงดังปังปังเลยนะครับแล้วก็พายุก็แรงมาก ชาวบ้านลูกศิษย์กลัวกุฏิของท่านเนี่ยจะพังนะครับก็เลยมาช่วยกันท่านก็บอกว่ามึงกลัวอะไรกันเดี๋ยวก็หยุดแล้วพักเดียวครับฝนหยุดจริงๆนะครับและมีเสียงกบร้องดังลั่นทุ่งนาเลยสมัยก่อนนะครับชาวบ้านลูกศิษย์ดีใจกันมากเลยนะครับก็ไปจับกบ มาแกงกินกันแต่ไม่เจอสักตัวครับ หลวงพ่อก็เลย อาสาไปจับมาให้เองนะครับปรากฏว่าจับมาเต็มเลยนะครับแล้วก็ให้ทำกินกันและท่านกำชับว่า กินไม่หมดก็ให้เอาไปปล่อยอย่าให้เหลือแต่มีชาวบ้านบางท่านนะครับ แล้วก็ เอาแอบไว้เอาไว้กินนะครับพอรุ่งเช้ามากลายเป็นใบสแกนะครับแล้วก็ใบไม้อื่นๆทั้งหมดก็เลยสร้างความตะลึงให้ทุกคนต่างก็เลยขนานนามท่านว่าหลวงพ่อกบ นะครับ มาจนทุกวันนี้ครับนี่คือเป็นชื่อที่มา พอดีผมติดเรื่องเล่าไว้เรื่องหนึ่งนะครับซึ่ง ได้รับการ เล่ามาจากแม่ชีท่านหนึ่งปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีการลงบันทึกเอาไว้นะครับบนวัดเขาพองนี่แหละครับก็ เมื่อประมาณสักปี 2521 สมัยนั้นหลวงพ่อชื้นเป็นเจ้าอาวาสนะครับยังไม่มรณภาพทางวัดก็ได้มีการจัดงานขึ้นโดยมีคณะศิษย์นะครับทั้งเก่าและใหม่หลายพันคนครับมาแน่นวัดเลยระหว่างที่มีการสวดเพื่อที่จะถวาย จตุปัจจัยนะครับให้กับ พระสงฆ์ แม่ชีท่านก็เกิดปวดท้องครับแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำศาลาเล็กๆด้านหลังของทางวัดแหละครับผมพอเสร็จธุระออกมาก็เห็นพระภิกษุชรารูปหนึ่งนะครับนุ่งห่มจีวรแบบสีแบบเก่าๆหน่อยคำเคอะอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับนั่งอยู่บนโต๊ะม้าหินอ่อนข้างศาลา แม่ชีท่านก็เลยถามว่าหลวงพ่อเจ้าคะ นิมนต์ไปที่ศาลาใหญ่ดีกว่าเจ้าค่ะแต่พระภิกษุท่านก็เลยมี ต่อไปเพียงว่าข้ามาดูเฉยๆว่างานเรียบร้อยดีไหมเดี๋ยวก็จะไปแล้วแม่ชีท่านก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับท่านก็เลย รีบเข้าไปร่วมพิธีในศาลาใหญ่จนเสร็จพิธีนะครับออกมาก็จะมามอง พระภิกษุชราที่เห็นตอนแรกนะครับแต่ว่าไม่เห็นแล้วถามใครก็ไม่มีใครรู้จนแม่ชีด้วยกันถามว่า มาหาใครหรือก็จึงมีการเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับแล้วก็ด้วยความสงสัย พระภิกษุชรามาจากที่ไหนกระทั่งแม่ชีเนี่ยได้มีการเหลือบไป เห็นรูปถ่ายหลวงพ่อกบเนี่ยนะครับ อยู่ที่โต๊ะหมู่บูชาเท่านั้นแหละครับถึงกับเข่าอ่อนเลยยืนยันว่าพระภิกษุชรารูปนั้นเนี่ยนะครับที่ตามหากันอยู่เนี่ยก็คือพระที่อยู่ในรูปนี้นี่เองครับ เมื่อหลวงพ่อชื้นท่านทราบนะครับท่านก็หัวเราะชอบใจบอกว่าหลวงพ่อเขาสาริกาท่านเป็นห่วงลูกศิษย์เลยแวะมาดูไม่มีอะไรหรอกวันหลังเดี๋ยวท่านก็มาใหม่ เรื่องปาฏิหาริย์นี้นะครับถูกเล่าขานกันนะครับไป กระจายกันไปเยอะมากจนหลวงพ่อชื่นต้องเฉลยว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเพราะว่าหลวงพ่อกบเนี่ยท่านมีอภิญญามีกายและมีจิตที่เป็นทิพย์สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้ทั้ง3โลกครับมนุษย์สวรรค์นรก แม้สังขาร หรือร่างกายของท่านเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในบนโลกนี้แล้วครับแต่ว่า จิตยังสำแดงอิทธิฤทธิ์ได้จึงปรากฏกายให้เห็นได้เหมือนหลวงพ่อโอภาสีครับก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุมงคลนะครับทุกอย่างเนี่ยหลวงพ่อโอภาสีหรือว่าหลวงพ่อกบเนี่ยมีมากมายครับถึงแม้จะไม่ทันท่านเนี่ยนะครับแต่ว่า จิตที่ท่าน ยังอยู่กับเราเนี่ยท่านยังดูแลยังปกป้องนะครับยัง ใครที่บูชาใครที่มีความเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยท่าน เป็นครูบาอาจารย์ของเราเสมอครับนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับที่เมตตาผมก็มากดไลค์กดติดตามนะครับก็คำพูดคำจาไหนก็ อาจจะฟังดูแล้วไม่ลื่นหูยังไงก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เป็นเจ้าของรูปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่าน ทุกอาจารย์ที่ลงข้อมูลเอาไว้นะครับผมก็ขออนุญาตนำมาเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะครับเพื่อที่ว่า เผื่อมีโอกาสได้พบเจอวัดพระเครื่องนะครับแต่ละรุ่นจะได้เช่าหาบูชาเก็บไว้เป็นสิ่งมงคลกับตัวเราและครอบครัวครับเพราะว่า หลายๆอย่างเนี่ย เกิดจากความศรัทธาครับและปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นมา บางทีอย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่า บุญวาสนาแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันผมอาจจะบุญน้อยในเรื่องของวาสนาหรือโชคลาภแต่พี่บางท่านทำบุญมานะครับแล้วก็มีพระเครื่องดีๆมีเครื่องรางดีๆช่วยส่งเสริมตัวพี่นะครับอาจจะรวยมีเงินมีทองขึ้นมาก็ได้นะครับใครจะไปรู้ได้นะครับแต่ละท่านแล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีบทำ มาให้ ติดตามกันอีกนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มีการเสนอมาด้วยนะครับผมครับเดี๋ยวรีบทำให้สวัสดีครับ